สวัสดีค่ะ พบกับยายร้อย ยายร้อยชมลานะคะ วันนี้มื้อนี้ยายร้อยสิพามาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศยามมื้อแลง มื้อนี้พี่น้องตะเวนกำลังสิตกดิน หลังบ้านยายร้อยจ้า ยายร้อยสิพายางไปเบิ่งหยังพี่น้อง เขียววิบวิบเนาะค่ะเนาะเดี๋ยว ไปฮอดจัง จังสิถ่ายเบิ่งพี่น้องเบิ่งเด้อจ้าเด้อ เดี๋ยวรุ่นยายร้อยสิพาไปเบิ่งหยังพี่น้อง เดี๋ยวย่างไปเบิ่งจักหน่อยกันเด้อจ้าเด้อสิพาไปเบิ่งอะไร เดี๋ยวค่อยดู เห็นอะไรแวบๆไหม พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศยามเมื่อแลง หน้าปังเลยค่ะเด้อนี่ อยู่หลังบ้านยายร้อยเองยายร้อยมาดูค่ะมาดู มาอัปเดตดูว่าข้าวผลงามสำเร็จแล้ว โอ้ยพี่น้อง เมื่อก่อนยายร้อยมานะยายร้อยเห็น ข้าวเยอะเยอะบัดนี้ข้าวน้อยแล้วพี่น้อง หอยเชอรี่กินเบิดค่ะ หอยเชอรี่เด้อพี่น้องเด้ อยามฝนกันหลาย เขายายร้อยจนบ่งามแม่เนี่ยเห็นไหมพี่น้องค่ะ มันบ่ได้ย่านเด้ออันที่ว่าใส่ยานั้นบ่ได้ย่านเด้อค่ะเด้อพุ่นน่ะ เขาเจ้าว่า เขาเจ้าว่าเอาเขาเจ้าใส่ยา ยายร้อยว่ายายร้อยสิมาเอาเขาเจ้าว่าอย่าไปเอาเด้อใส่ยา ปรากฏว่าหอยมันไม่ได้กลัวยานะคะ พี่น้องพุ่นน่ะ กัดกกเข่าเสยเลยพี่น้องเห็นบ่ดำๆเห็นบ่คะ ดำๆนี่หอยหมดเลยนะคะนี่ ลงเฮากับบ่กล้าลงเนาะพี่น้องพุ่นน่ะหอยอ๋อเสียดายต้นเขาเนาะ เพิ่นพุ่นน่ะพี่น้องมันว่างหมดเลย เป็นธรรมดาเด้หอยนี่พุ่นน่ะ เสียงเขียดห้องแอ๊ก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  พี่น้อง บรรยากาศยามแลง บ้านยายร้อยอ้า แม่นาลีตัวรับบ่ได้ตัวพี่น้องฮิริยา ขวดเบ้อเลอเลย แต่ทำอะไรหอยไม่ได้นะคะ หอยมันบ่ได้ย่านยาเด้อพี่น้องหมูกัดกเข่าเขาเสยพุ่นนะ หอยเซอรี่ พุ่นนะอ้ากินเสยพี่น้อง มีทั้งตัวเล็กตัวใหญ่ส่วนมากที่เป็นตัวน้อยๆเนี่ยค่ะกินกเข่าเขาเจ้าในเมืองในเมืองนั้น เนี่ยตัวน้อยๆเห็นบ่คะนี่ นี่เจ้าของนากับบ่กล้ามาเอาอันบ่กล้ามาเอาออกนะพี่น้องเนาะเพราะว่าเพิ่นใส่ยาเพิ่นก็บ่อยากลงคือกัน ก็ใส่รองเท้าบูทน่าสิได้อยู่เนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งเด้อพี่น้อง เพิ่นเฮ็ดคู่ปีเด้อค่ะนี่เพิ่นเฮ็ดคู่ปี บรรยากาศหลังบ้านยายยายร้อยนี่ยายร้อย พามาดู ทุ่งนายามแลง ก็ยังมีความเขียวอยู่เนาะค่ะเนาะ หลังบ้านยายร้อยเด้อนี่ ยายร้อย เคยมานั่งไลฟ์สดอยู่ตรงนี้นะพี่น้อง ยายร้อยเคยเคยมานั่งไลฟ์สดอยู่นะคะ ตรงนี้ พี่น้องเบิ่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 ง เบิ่งค่ะพุ่นน่ะ เขาเพิ่นงามอยู่เด้ค่ะทางในตะวันกำลังสิตก ตกดิน พวกกำลังเป็นไข่เป็ดไข่ไก่พี่น้องโอ้ลูกใหญ่ขนาดเลยตะเวน ตะเวนสิตกดินแล้วจ้าตอนนี้ก็ห้าโมงกว่าแล้ว ห้าโมงแรงแล้วเนาะค่ะเนาะห้าโมงแรงนะตะเวนกำลังตกพี่น้องค่ะ พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศท้องไร่ท้องนายามแลงจ้า ยังมีความเขียวเจริญหูเจริญตาอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ทั้งพุ่นงามอยู่ค่ะทั้งพุ่นนะ อ๋อไปก่อนเด้อค่ะเด้อพี่น้องค่ะ ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามยายร้อยในเด้อพามาดูบรรยากาศทุ่งนาเขียวๆจ้า อาวินหัวกายาวาเด้อ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ